เรื่องเล่าเด็กหลังวัด ตอน เวลาธรรม รักษาศีลแค่ข้อเดียว ทำให้ได้เป็นถึงเศรษฐี มหาเศรษฐี สวัสดีครับคุณผู้ฟัง รู้หรือไม่ครับ อานิสงส์ของการรักษาศีลนั้น สูงส่งนัก พระเดชพระคุณ พระราชพรหมยาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำ แห่งวัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานี ท่านเคยบรรยายพระธรรมเทศนาไว้ว่า การรักษาศีลแม้รักษาได้แค่ข้อใดข้อหนึ่ง ไม่ให้ขาด ผลที่ได้ย่อมดี ทำให้ได้เป็นถึงเศรษฐี มหาเศรษฐีได้เลย หากคุณผู้ฟังพร้อมแล้ว เราไปฟังพระธรรมเทศนา จากหลวงพ่อฤาษีลิงดำพร้อมกันนะครับ
สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย และพระโยคาวจรทั้งหลาย เวลานี้เป็นเวลาธรรมะนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย ติณโอกาสบัดนี้อาตมาภาพจะแสดงพระสัทธรรมเทศนา ความเป็นมาในอานิสงส์ของศีลเพื่อเป็นเครื่องสดสงองค์ศรัทธาบารมี ที่บรรดาทนิสราธานะบนดีทั้งหลายได้พร้อมใจกันมาบำเพ็ญกุศลประจำปัก ได้การสมาทานศีลของบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านวันนี้หัวหน้าทายกคืออาจารย์สง่า ได้นำสมาทานศีลแปดหรือที่เราเรียกกันว่าอุโบสถศีล คำว่าศีลแปดกับอุโบสถศีลนี่เหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งคือสิกขาบท มีสิกขาบทครบถ้วนเหมือนกันแต่ถ้าว่าศีลแปดรักษาได้ไม่จำกัดกาลเวลา จะรักษามากก็ได้รักษาน้อยก็ได้รักษาหลายวันหลายเดือนหลายปีตลอดชีวิตก็ได้ แต่สำหรับอุโบสถศีลนี้องค์สมเด็จพระจอมไตรเรียกใช้คำว่าอยู่จำยังคำลงท้ายว่าอิมัญยรติงอิมัญญติวสังซึ่งแปลว่าข้าพเจ้าขอสมาทานวันหนึ่งกับคืนหนึ่งเป็นต้น รวมความว่าศีลทั้งสองประการคืออุโบสถศีลกับศีลแปดนับว่าโดยอานิสงส์มันก็เหมือนกันรักษา18สิกขาบทเหมือนกันเป็นศีลพรหมจรรย์ แต่ถ้ากล่าวถึงว่าศีลที่องค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ จัดเป็นหลายประเภทคือว่าหนึ่งศีลห้าที่เรียกกันว่าปกติศีล รายการที่สองอุโบสถศีลและศีลแปดเป็นศีลพรหมจรรย์สำหรับฆราวาส สำหรับสมณเณรมีศีล10พระมีศีล227ภิกษุณีมีศีล311เป็นต้น รวมความแล้วก็ใช้คำว่าศีลศีลแปลว่าปกติ ถ้าประพฤติได้ตามปกติตามฐานะของตนก็จะมีความสุข แต่เรื่องอานิสงส์ของศีลนี่บรรดาท่านพุทธบริษัทฟังกันมามากวันนี้ขอเทศย่อลงมาสักหน่อยหนึ่ง วันนี้จะเทศอานิสงส์ของคนรักษาศีลตัวเดียวแล้วขาดศีลหนึ่งตัว มีผลตามที่พระพุทธเจ้าว่าสีเลนะสุคติงยันติ มีศีลเป็นเหตุให้มีความสุข สีเลนะโภคสัมปทามีศีลเป็นเหตุให้มีทรัพย์สมบัติมาก สีเลนะนิพพุติงยันติมีศีลเป็นเหตุให้มีความสงบสงัดจากความทุกข์ใดๆเรื่องราวมีว่าเมื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ วันนั้นเวลานั้นองค์สมเด็จพระบรมครูทรงประทับอยู่ในพระเมืองพาราณสี อันเป็นที่ประทับของพระเจ้าประเสนทิโกศลบรมกษัตริย์ ในตอนนั้นปรากฏว่าพระเจ้าประเสนทิโกศลบรมกษัตริย์พระบาทเท้าเธอ มีความเลื่อมใสในองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาอย่างยิ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระองค์ทรงปรารถนาพุทธภูมิ การฟังเทศจากพระพุทธเจ้าทุกคราว คนที่เขาไปด้วยเขาได้พระโสดาสีทาคานาคารหันต์ สำหรับผู้ปรารถนาพระโพธิญาณคือจะเป็นพระพุทธเจ้านี่ก็ได้แค่ไตรสรณาคม เพราะนั้นว่ามีความเคารพในพระไตรสรณาคมคือพระพุทธเจ้าจริงพระธรรมจริงพระอริยสงฆ์จริงมีศีลห้าบริสุทธิ์ อาศัยที่พระองค์มีความเลื่อมใสแล้วก็ตั้งใจปรารถนาพระโพธิญาณการบำเพ็ญกุศลในการนั้นจะเป็นหนักมากในไตรสรณาคม การบำเพ็ญทานก็หนักการสงเคราะห์ก็หนัก อยู่มาภายหลังในวันหนึ่งเวลานั้นสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ายังประทับอยู่ที่นั่น อยู่ในพระคันธกุฎีมหาวิหารที่นางวิสาขาสร้างถวาย ปรากฏว่ามีคืนวันหนึ่งพระเจ้าประเสนทิโกศลบรมกษัตริย์ พระบาทเท้าเธอทรงประทับอยู่ในห้องบรรทมมันเป็นสิริ ในตอนดึกวันนั้นท่านยังไม่หลับก็ปรากฏมีพระกาฬองค์หนึ่ง มีเทวดาองค์หนึ่งประกาศตนว่าเป็นพระกาฬ ถือกระบองเหล็กใหญ่ปลายกระบองแดงฉานไปแสงเพลิง มาชี้หน้าพระเจ้าประเสนทิโกศลบรมกษัตริย์ว่าพระบาทเท้าเธอ จากนี้ไป7 วันจะต้องตาย ให้พยายามสร้างความดีไว้ถ้าไม่สร้างความดีตายแล้วจะมีทุกข์มีนรกเป็นต้นเป็นที่ไป เมื่อยืนยันถ้อยคำแบบนั้นเราใช้พระเจ้าประเสนทิโกศลก็ถามว่าตายแน่หรือไม่แน่ถึงบอกต้องตายแน่ภายใน7 วันไม่เหลือไม่เกิน7 วันตายแน่ เป็นอันว่าพระเจ้าประเสนทิโกศลก็ตกใจ คิดว่าเราก็ทำบุญใหญ่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาอยู่ในประเทศของเรามากกว่าที่อื่น เราก็มีความเคารพในพระองค์เคารพในพระอริยสงฆ์ทำทานก็มาก การทำความดีกับองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทำไมจะไม่ช่วยเราบ้างหรือ คิดว่ากรรมในชาตินี้ดีแต่ว่ากรรมในชาติก่อนอาจจะไม่ดี เพราะนั้นว่าตื่นขึ้นเช้าขึ้นมาก็จึงประชุมมุขเสนาหมายข้าราชบริพารทั้งหลาย ว่าเมื่อคืนนี้เราเห็นรายการมาชี้แจงกับเราว่าเราจะตายภายใน7 วัน คือไม่เกิน7 วันข้างหน้านี้ต้องตายแน่เราจะทำยังไงดี บรรดาใหม่ของพระเจ้าประเสนทิโกศลก็มี2 พวกคือพวกเดรัจฉีคือพวกอาจารย์ทั้ง6พวกหนึ่งเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ทั้ง6พวกนั้นก็บอกว่าต้องทำพิธีบูชายัญ ไอ้การบูชายัญนี่เขาต้องฆ่าคนฆ่าวัวฆ่าควายฆ่าสัตว์ คนก็ต้องฆ่าคนที่มีความรักมาก สัตว์ที่จะต้องฆ่าก็ต้องฆ่าสัตว์ที่มีความรักมากก็เป็นสัตว์ที่มีคุณ พระเจ้าประเสนทิโกศลฟังแล้วก็ไม่ชอบใจพระองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาเพราะฆ่าสัตว์มันเป็นบาป ยังได้ไปถามบรรดาหมายข้าราชบริพารที่เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ก็ปรากฏว่าไปถามพระโลหิตเข้าพระโลหิตก็บอกว่าถ้าหากว่าพระองค์จะพึงต้องตาย ไอ้ความตายนี่มันมีกับคนทุกคนองค์สมเด็จพระทศพลก็บอกว่าคนทุกคนจะต้องตาย แต่ว่าถึงกระไรก็ตาม แต่ก่อนจะตายนี้ถ้าสร้างความดีไว้เสียก่อนแล้วก็ตายแล้วมันก็มีผล คือมีความสุข เพราะคนทุกคนถ้าเกิดใหม่หนึ่งจะต้องมีน้ำกิน ก็บริการที่สองจะต้องมีพักนั่งที่นั่งพักสบายๆสามหากว่าเดินไปทางไหนถ้ามีแม่น้ำลำคลองต้องมีสะพานข้าม และก็สี่ก็มีสถานที่อยู่ องค์สมเด็จพระบรมครูทรงตรัสว่าถ้าสร้างงานเป็นสาธารณประโยชน์ ให้เป็นประโยชน์กับคนเดินทางคนกำพร้ามันมีประโยชน์มาก ฉะนั้นขอพระองค์จงปฏิบัติตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าในข้อนี้ แต่ความจริงพระพุทธเจ้าก็อยู่ที่นั่นน่าจะไปถามไม่ยักไป พระอรหันต์ก็เยอะน่าจะไปถามไม่ยักไปแต่ก็ถามอย่างนี้ก็ดี เพราะนั้นว่าพระเจ้าปเสนทิโกศลก็ตัดสินใจว่าถ้าอย่างนั้น ถ้าเราจะตายไปจากชาตินี้ชาตินี้เรามีที่อยู่มีพระราชฐานมีบริเวณเขตกว้างเพราะมีทั้งประเทศ เราก็จะต้องสร้างสถานที่อยู่คือทำที่อาศัยของคนยากจนแล้วก็สร้าง ที่อีกสถานหนึ่งเป็นที่นั่งเล่นสบายๆคือศาลาสาธารณะใครเดินไปเดินมาจะได้พัก ในระหว่างทางก็สร้าง คิดว่าถ้าไปไหนมันมีความลำบากมีน้ำลำคลองก็สร้างสะพานชาติหน้าจะไปทางไหนมีสะพานข้าม ก็คิดว่าคนเดินทางคนอยู่อาศัยมันจำเป็นต้องอาศัยน้ำเป็นเครื่องกินเครื่องใช้น้ำมีอาศัยมากก็ขุดบ่อขุดสระเป็นสาธารณะ จึงได้สั่งเกณฑ์คนจ้างคนทำให้เสร็จก่อน7 วัน ทุกสิ่งทุกอย่างในเมื่อเป็นความประสงค์ของมหากษัตริย์แล้วก็ทุ่มเทเงินทองที่ไม่อั้น ทุกสิ่งทุกอย่างก็สร้างเสร็จก่อน7 วัน เมื่อสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วท่านก็ไม่ไปไหนนอนอยู่ในห้องบรรทมเป็นสิรินั่งภาวนานอนภาวนานึกถึงความดีที่ตนกระทำคิดว่าวันที่7ยังไงยังไงเพื่อการเขายืนยันมันก็ต้องตายกันแน่ รวมความว่าวันที่7มันก็ไม่ตาย รอมาอีก7 วันมันก็ไม่ตาย มันก็ไม่ตายสักทีตอนนี้พระเจ้าปเสนทิโกศล โดยมากก็เป็นคนที่มีความจริงจังอยู่มากจึงคิดว่าถ้าการมีความจริงก็เป็นเทวดาไม่น่าจะโกหกเรา ไม่ได้ต้องเอาพระการมาต่อว่าต่อขานก็ให้ได้เรื่องเราไม่ต้องเอาเรื่องกันแน่ เพราะนั้นว่าจึงได้เป่าประกาศเรียกหมายของขบวนตรีว่าใครรู้จักที่อยู่ของพระการบ้างไปตามพระการมา อย่าต้องมาเจนจากันก็ไม่มีอำมาตย์คนไหนไปตามมาได้ เขาจึงให้นโยบายว่าให้เป่าประกาศไปทั่วเมือง ว่าใครสามารถจะติดต่อกับพระการได้ ถ้าใครติดรับอาสาจะติดต่อพระการได้อันดับแรก จะให้ทองคำเท่าลูกฟักหนักเกินกับตัวของตัวเอง ให้ทองคำเท่าลูกฟักมันมีน้ำหนักสูง แล้วถ้าสามารถไปติดก่อนที่จะไปนะถ้ารับอาสาไปให้ทองคำเท่าลูกฟัก เผื่อว่าไปตายแล้วไอ้ทองคำจะเลี้ยงครอบครัวต่อภายหลัง ถ้ากลับมาได้ติดต่อเพื่อการเรียบร้อยแล้วแล้วก็จะกลับมา เมื่อเวลากลับมาแล้วจะแบ่งสมบัติให้ครึ่งหนึ่งเป็นมหาอุปราชคือมีอำนาจครึ่งหนึ่งของพระราชา รวมความขณะที่บรรดาอมาตย์ข้าราชการให้คนไปป่าวประกาศนั้นวันนั้นก็มีเรื่องสำคัญ คืนเดียวกันกับที่พระการมาแสดงตนกับพระเจ้าประเสนที่โกศล ก็มีพรานคนหนึ่งก็ยังหนุ่มอยู่มีภรรยาแต่ไม่มีลูก แกหากินในการฆ่าเนื้อฆ่าสัตว์อยู่ตลอดเวลา มาในคืนวันนั้นแกก็นอนนึกในใจ ว่าโอ๋หนอเราเกิดมาในใจมันร้ายมีแต่ความเลว ชีวิตของเราชีวิตเดียวนี่ไปฆ่าสัตว์มาเลี้ยงชีวิตวันนึงตั้งหลายหลายชีวิต ถ้าสัตว์ใหญ่อย่างวัวอย่างควายอย่างเนื้อสมันนั่นก็ตามตัวมันโตกว่าเรา เราตัวเล็กกินสัตว์ใหญ่ซึ่งมีเนื้อมากกว่าเราถ้าสัตว์ตัวเล็กเราฆ่าวันหลายตัว ไอ้ความจริงการทำอย่างนี้มันสร้างความเดือดร้อนกับบุคคลอื่นไอ้ชีวิตของเรานี่เราจะกินผักกินหญ้าเราก็กินได้ คนเด็กอย่าดูยองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาเป็นกษัตริย์ ทรงสละราชสมบัติมาบวชกินเท่าที่เขาจะพึงให้กินท่านก็ทรงอยู่ได้ ยิ่งมันนั่งนึกในใจว่าโอ๋หนอ นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเราเห็นจะต้องเลิกเลวกันสักที ขึ้นชื่อว่าการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอย่างนี้ต้องไม่มีสำหรับเรา แกก็ตัดสินใจว่ารับในวันนี้เป็นต้นไปไม่เลิกไม่ไปหาปลาหาเนื้อละ พอวันรุ่งขึ้นแกก็นั่งแบบสบายๆทำใจเป็นสุขหลับตามั่งลืมตามั่ง เมียก็เข้ามาเตือน บอกว่าทำไมจะไม่ไปหาเนื้อหาปลาอาหารมันมีไม่กี่วันไม่ช้าก็จะหมด แกก็ทำนั่งเฉยทำเป็นแบบเข้าสมาธิ เมียพูดบ่อยๆก็ลืมตาขึ้นมาบอกที่อย่ากวนใจฉันฉันกำลังเข้าสมาธิ เป็นนั้นว่าถามเมียถามว่าทำไมจะเข้าสมาธิมันจะไม่มีกินอยู่แล้วเข้าสมาธิอยู่ได้หรือ แกก็บอกไปไม่ได้หรอก เมื่อคืนนี้ฉันทำสมาธิไปเจอพญายมเข้า พญายมเขาพาฉันไปดูนรกบอกไอ้ที่แกทำบาปอกุศลทั้งหมดฆ่าสัตว์ชีวิตเนี่ย มันต้องมาตกนรกคุ้มนี้คุ้มนี้คุ้มนี้ก็ชี้แกก็โกหกตลอดเวลานี่แกรักษาศีลปานาแต่ขาดมุสาวาทนะ รักษาศีลสิกขาบทเดียวขาดหนึ่งสิกขาบท เมียแกก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นจะกินอะไรแกบอกไม่เป็นไรถ้ากว่าเนื้อมันจะหมดฉันจะหาผักหาหญ้ามาชดเชยให้ เรื่องความเป็นอยู่ในบ้านฉันรับอาสาว่ามันไม่อดตายเมียก็เชื่อ เขารักษาศีลท่านแล้วพญายมพาเขาไปแล้วนี่ แล้วแกบอกแกพบพญายมด้วยแกก็พบพระการด้วยแกโกหกเมีย พบทั้งสองอย่าง แต่มาวันนั้นวันที่เขาเป่าประกาศแกไม่อยู่บ้าน ออกไปธุระหน้าบ้านไปหาผักหาหญ้าหาของที่เมียกินหาสิ่งที่มันตายแล้ว สัตว์ที่มันตายในป่าหรือว่าเขาฆ่าแล้วก็มาทำเป็นอาหารแกไม่ทำบาป วันนั้นหน่วยอำมาตย์ข้าราชบริพารที่เขาเป่าประกาศหาคนไปหาพระการมาถึงบ้านพอดี ก็แวะเข้าไปในบ้านของแกเมียเขาก็เลยมาถามเมียถามว่าผัวไปไหน ว่าผัวไปธุระเขาถามว่ามาทำไม เมื่อเวลานี้พระมหากษัตริย์ให้เอาทองคำลูกไอ้เท่าลูกฟักแขวนมันหนักเบลอ มารางวัลแก่คนที่จะไปติดต่อกับพระการ ถ้าใครติดต่อไปติดต่อพระการได้ถ้าแค่รับอาสาไปนี้ให้ทองคำทันที ถ้าไปติดต่อกับพระการได้กลับมาแล้วนี้จะมอบราชสมบัติให้ครึ่งหนึ่งคือเป็นมหาอมาตย์ เป็นมหาอุปราชมีอำนาจรองจากพระราชา ยายเมียก็เลยบอกว่านี่ไม่เป็นไรหรอกหาไม่ได้กับผัวฉันเขาไปติดต่อกับพระการกับพญายมมาเมื่อคืนวานนี้เอง ฉันรับอาสาว่ายังไงยังไงผัวฉันก็ไปได้แน่แต่นั่นเขาเลยมอบทองคำไปให้ พอตอนนี้แกกลับมาบ้านเมียเล่าให้ฟังก็ตกใจแกเลยบอกนี่ความจริงฉันไปไม่ได้ที่โกหกแก ฉันโกหกแกฉันไม่ขี้เกียจไปหาเนื้อหาปลาผมเบียดเบียนสัตว์เมียก็บอกไม่ได้หรอก ถ้าขัดคำสั่งพระมหากษัตริย์ก็หัวขาดแน่ ทองคำก็ให้ไว้แล้วผลที่สุดแกก็จำใจเอาไปตายเอาดาบหน้าก็แล้วกัน ก็เลยเข้าไปเฝ้าพระมหากษัตริย์พระเจ้าประเสนทิโกศลก็ทรงตรัสตามความประสงค์ แกก็กลับมาบ้านให้เมียหาเสบียงกลังก็ตั้งใจคิดว่าไปคราวนี้ไม่มีชีวิตกลับมาแน่ ถ้าคืนกลับมาก็ถูกพระราชาฆ่าตาย ยังไงไปตายบรรดาบหน้าดีไม่ดีก็ไปอยู่ตามป่าตามดงที่เขาไปไม่ถึงยังอยู่ยังมีความสุขช่างบ้านไม่อยู่ก็แล้วไป ก็เดินไปในระหว่างทาง ไปถึงในตอนต้นปรากฏว่าพบคนแก่สองคน สองคนนี้ขุดบ่อเท่าไรก็ตามหาน้ำกินไม่ได้ ในสถานที่ใดชาวบ้านก็หาน้ำง่ายๆสองคนนี้ก็หาน้ำไม่ได้เขาก็ถามตาแก่แล้วก็ไปถามว่ายายตา รู้จักแดนที่จะไปหาพระการไหม ยายกระตาบอกรู้จักนี่เขาเดินไปทางทิศตะวันตกนี่แหละ ถ้าถึงพระกาฬก็ถามเลยนะว่าฉันยังไงหาน้ำกินกับเขาไม่ได้มันอดน้ำลำบาก อยู่ใกล้น้ำบ่อน้ำน้ำก็แห้งต้องไปหากินน้ำไกลแสนไกลท่านก็รับ เดินต่อไปอีกก็ไปเจองูเหลือมตัวหนึ่ง นอนอยู่โคนต้นไทร ไปทางไหนก็ไปไม่ได้ได้เลื้อยวนไปวนมาใกล้ๆต้นไทรก็มีความอดนอกจากจะมีสัตว์ตัวใดไปหาเข้ามาใกล้ก็ได้กิน นอกนั้นออกไปจากพุ่มต้นไทรไม่ได้ก็ถามมีตอนนั้นก็ถามมันรู้จักแดนพระกาฬไหม งูเหลือมก็บอกว่ารู้จัก แต่ว่าถ้าแกไปถามได้เจอพระกาฬนะถามด้วยนะว่าทำไมฉันไปไหนไม่ได้ ก็ไปเจอจระเข้ลอยขวางแม่น้ำอยู่ ก็ถามว่าเดินจะไปสำนักพระกาฬจระเข้บอกไปไม่ไกลไปด้านทิศตะวันตกไม่ช้าก็ถึง แกก็บอกว่าถ้าไปถึงพระกาฬก็ถามด้วยนะว่าไอ้ฉันน่ะทำไมไปไหนไม่ได้ต้องเป็นจระเข้ขวางคลองอยู่แบบนี้ รวมความว่าได้ทางไปสำนักพระกาฬจากท่านทั้งสาม เดินไปในไม่ช้าก็ถึงสำนักของพระกาฬพอดีแต่ความจริงพระกาฬท่านไม่อยู่เมืองมนุษย์หรอก คำว่าพระกาฬจริงๆไม่มีเทวดาท่านแสดง พอไปถึงสำนักของพระกาฬจึงได้ถามพระกาฬว่าเวลานี้พระเจ้าประเสนทิโกศลให้มาถาม ว่าพระองค์ไม่บอกว่าพระเจ้าประเสนทิโกศลจะตายภายใน7 วันทำไมจึงไม่ตาย ท่านก็ถามว่าก่อนเมื่อก่อนนี้ฉันบอกเขายังไม่ได้ทำอะไร ให้ท่านบอกแล้วก็ทำอะไรสร้างบ้านเป็นที่พักของคน เป็นสาธารณะสร้างศาลาสาธารณะสร้างสะพานข้ามแม่น้ำขุดบ่อน้ำเป็นต้น ท่านก็เลยบอกว่าถ้าทำอย่างนั้นนะมันจะตายได้ยังไง ถ้าไม่ทำมันต้องตายเพราะการทำอย่างนั้นให้ความสุขกับคนกำพร้าคนจนคนเดินทางมันมีความสุขมันเป็นการต่ออายุ จะตายในระหว่างท่ามกลางชีวิตไม่ได้ที่ฉันไม่บอกเพราะว่าจะตายในระหว่างท่ามกลางชีวิตในเมื่อพระมหาบพิตรพระองค์นั้นทำแบบนี้มาสร้างความดีมันตายไม่ได้กลับไปบอกท่านเถอะ แต่ก่อนที่จะกลับก็เลยถามถึงว่าทำไมจระเข้จึงขวางคลอง ท่านก็บอกว่าไอ้จระเข้ขวางคลองในเวลาที่เขาจะทำบุญทำกุศลกันมันสร้างการขัดคอคนก็สร้างความดี ตายไปแล้วนี่ไปเกิดเป็นจระเข้ไปหากินกันที่ไหนก็ไม่ได้ต้องขวางคลองเป็นสะพานให้เขาข้าม ข้ามหัวข้ามหางเหยียบหลังนั่นแหละ ถามว่างูเหลือมทำไมไปไหนไม่ได้ก็สั่งมาถามท่านก็เลยบอกว่าสมัยก่อนเป็นคน เอาทรัพย์สินของตนมีอยู่เป็นมหาเศรษฐีฝังอยู่ตรงนั้นแหละ และก็ไม่ไปไหนบุญทานก็ไม่ทำสักทีเพราะอาศัยจิตที่ห่วงเงินห่วงทองตายแล้วก็เป็นงูเหลือม ถามว่าคนแก่สองคนนั้นทำไมจึงหาน้ำไม่ได้ จะบอกว่าในสมัยการก่อนมีลูกสาวแต่หวงกามารมณ์ใครก็มาขอก็ไม่ยอมยกให้ แต่ก็เลยสั่งว่าถ้าไปถึงจระเข้ถ้าจะบอกจระเข้แกต้องข้ามฝั่งไปก่อนนะ ถ้าแกไม่ข้ามไปก่อนถ้าบอกมันแล้วก็มันไปไหนได้เดี๋ยวแกว่ายน้ำข้ามลำบาก และประการที่สองถ้าจะไปบอกกับงูเหลือมเหตุต้นต้องสัญญากันก่อน ว่าถ้าบอกแล้วจะยอมให้ทรัพย์สินที่นี้ ถ้าจะบอกคนแก่นี่ไม่เป็นไร เพราะว่าคนแก่แกไม่มีอะไรนอกจากไม่มีกินน้ำจะกิน ในที่สุดเขาก็กลับมาถึงจระเข้ถามว่ายังไงพี่ชายได้เรื่องไหม แกบอกได้เรื่องในแกจระเข้ก็ถามบอกให้ฟังที่แกบอกไม่ได้เดี๋ยวข้ามฟากก่อน ถ้าไม่ข้ามก่อนแกเป็นสะพานข้ามเนี่ยไม่อย่างนั้นฉันบอกไม่ได้จระเข้ก็ยอม จึงได้บอกว่าอาศัยการก่อนเธอแกล้งในการบำเพ็ญทำบุญกุศลเขา ตายแล้วต้องถูกทรมานมาจากนรกก็ยังไม่พอขึ้นมาเป็นสัตว์เดรัจฉาน ต้องมาเป็นจระเข้ยืนลอยขวางคลองให้ชาวบ้านเขาข้ามเหยียบไปเหยียบมาหาอาหารกินก็ไม่ได้มีความลำบาก ต่อไปจนตั้งใจดีมีเมตตาจิตคิดปราณีกับคนทำบุญยินดีกับเขาเจ้าจะมีความสุข พอบอกเท่านั้นจระเข้ก็ตัดสินใจตามนั้นก็ว่ายไปได้ พอมาถึงงูเหลือมงูเหลือมก็ถามก็บอกตามนั้นแต่สัญญาก่อนว่าแกต้องให้ทรัพย์ของแกที่นี้ก่อนนะ ไอ้งูเหลือมนั่นมันใช้ทรัพย์ไม่ได้แล้วก็ยอมให้ในเมื่อตัวจะเป็นอิสระ พอก็บอกให้แล้วก็ปรากฏงูเหลือมก็ไปหากินได้เป็นอิสระ ไปถึงคนสองสามคนตาแก่สองตายายก็บอกตามความจริงให้จิตตั้งในเมตตา หลังจากนั้นก็ไปหาพระราชากราบทูลให้ทรงทราบ พระราชาก็ทรงแต่งตั้งให้เป็นมหาอุปราชมีอำนาจครึ่งหนึ่งของพระราชา หลังจากนั้นแกก็นำคนมาขุดทรัพย์สินที่งูเหลือมฝังไว้ รวมความว่าการรักษาศีลหนึ่งตัว คือเว้นจากปาณาติบาต แต่ว่ามุสาวาทกับเมียเพื่อเป็นการรักษาความดีอย่างนี้องค์สมเด็จพระจินสีไม่ถือว่าเป็นการขาดศีล เป็นการรักษาประโยชน์ แล้วก็ต่อมาตอนนี้บาลีถ้าไม่มีแต่ตถาจารย์ เมื่อท่านมาอยู่กับพระเจ้าประเสนทิโกศลได้ไม่นานก็มีความเลื่อมใสในองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ในที่สุดขอบวชก็ได้บรรลุอรหัตผลเป็นพระอริยบุคคลในพุทธศาสนาคือปณิพานแล้ว นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัทตามที่องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วกล่าวว่าสีเลนะสุขติงยันติ คนที่มีศีลเป็นเหตุให้มีความสุข แต่ความจริงพรานคนนี้เขามีศีลข้อเดียวคือปาณาติบาต แต่ปาณาติบาตที่มันจะมีขึ้นมันได้เพราะอาศัยเมตจิตเมตตากรุณาทั้งสองประการ เขาก็มีความสุขในอันดับแรกคือไม่ต้องไปหาสัตว์และประการที่สองได้ทองคำเท่าลูกฟักและประการที่สามได้ทองคำ เท่ากับที่งูเหลือมให้ แล้วก็ประการที่สี่ได้เป็นมหาอุปราช เป็นว่าสีเลนะสุขติยันติเขามีสุขด้วยแล้วก็สีเลนะโภคสมถาพร้อมกันนั้นก็มีทรัพย์สมบัติด้วย ก็ขอยุติไว้พระธรรมเทศนาไว้แต่เพียงเท่านี้ในที่สุดในพระธรรมเทศนานี้ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทั่วหน้า จงมีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผล และจงเจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ มีอายุวันนะสุขะพละและปฏิภาณหากทุกท่านมีความประสงค์สิ่งใด ก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนาจงทุกประการ รับทานวิสัชนามาในสงศีลกถาก็ขอยุติพระธรรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
หากคุณผู้ฟัง ฟังคลิปนี้แล้วชอบ ฝากกด Subscribe กดถูกใจ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจ ให้ทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ